สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันของพรุ่งนี้นะคะ ก่อนจะไปดูไปฟัง เดี๋ยวฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ พรุ่งนี้รัฐบาลก็จะออกแล้วเนาะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ควรใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังดูกำลังของตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้สูตรฮานอยเข้าไม่ดีเลยนะคะทุกคน ก็ต้องขอโทษขออภัย วันนี้เข้ามาในสูตรของกำลังวันเช้าบ่ายทั้งวันที่ My Love J บอกนั่นแหละค่ะ หุ้นทั้งวันนะ ไปทั้งวันจริงๆค่ะ ไปยันลาวพัฒนาเลยนะคะ 46 ลาวพัฒนา 62 ลาวพัฒนานะคะ จีนเช้า 24 นิเช้า 46 รูด 4 ไต้หวัน รูด 4 รูด 6 ก็เจาะ 24 คือจีนเช้าเห็นไหมคะ นะ ไปทั้งวันจริงๆค่ะ และไอ้ 3 ตัวเนี่ย 462 น่ะ ก็ไปออกของเฉพาะกิจ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ สุดยอดเลย ของพวกนี้นะ เป็นหุ้นทั้งวันเช้าบ่าย มีหุ้นตัวไหนก็ลองเอาตัวนี้ไปดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีไต้หวัน สิงคโปร์ อะไรนอยเฉพาะกิจนอยกาชาดนอยอะไรก็แล้วแต่นะลองเอาไปดูนะคะ ทุกคนเนาะแต่ My Love J ก็จะมีนอยประจำอยู่4นอยนั่นแหละค่ะ ก็มาดูกันว่า4นอยของ My Love J เป็นไงบ้างเนาะ ลาวสตาร์พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ลาวสตาร์ วันนี้ลาวสตาร์เข้าตัว เด่นรอง6นะคะ ถ้าใครรูดถึงจะได้นะคะ เพราะว่า My Love J ไม่มี4ไม่มี6นะเห็นไหมวันนี้ไอ้หุ้นเช้า4กับ6มาอีกแล้ว นะคะ ทุกคนนะมาตั้งแต่เช้าเลยเห็นไหม นะคะ อันนั้น My Love J ทำกำลังวันของดวงนะคะ ดวงกำลังวันของดวงเอามาเป็นแนวทางนะคะ อันนี้เราของพรุ่งนี้นะคะลาวสตาร์ เด่น 40 41 01 69 67 97 140 641 901 769 467 097 9140 4769 6901 เด่น 40 นะคะสำหรับลาวสตาร์พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้มีมาเรียเรามาดูกัน มาเลงวดที่ผ่านมาวันที่ 13 หลุดนะคะต้องขอโทษขออภัย มาดูของวันที่ 16 นะคะ วันที่ 16 มาเลให้เด่น 08 09 89 31 32 12 908 309 189 231 032 812 1908 0231 3189 เด่น 08 ค่ะ ฮานอยนะคะตามที่บอกค่ะฮานอยคือ หลุดนะคะเข้าเฉพาะกิจอย่างเดียวนะคะ เฉพาะกิจและ VIP เนาะ เฉพาะกิจเข้าบนล่างนะคะก็คือเข้าตัวรอง8เจาะ89แล้วก็62ตัวเจาะเด่นนะคะที่กลมให้เนาะ ส่วนที่เหลือหลุดนะคะ VIP นี่เข้าตัวรอง5นะคะในสูตรมี28แต่จำให้ไม่ได้ค่ะก็เข้าตัวรอง5นะคะใครไปวินหรือรูดถึงจะได้นะคะ เรามาดูของพรุ่งนี้กันค่ะ พรุ่งนี้ ฮานอยเฉพาะกิจให้เด่น19 16 96 32 30 20 619 316 296 032 130 920 0619 1032 3296 เด่น19นะคะ มาต่อกันที่ฮานอยพิเศษเด่น34 37 47 81 85 15 734 837 147 581 385 415 1734 3581 8147 เด่น34ค่ะ มาต่อกันที่ฮานอยปกติค่ะ ฮานอยปกติ ได้ตัวเดียวกันกับรัฐบาลไทยนะคะไม่แน่นะ02รัฐบาลไทยอาจมาเต็มๆก็ได้หรือ ฮานอย02อาจเข้าเต็มๆเนาะ ก็ลองนะคะถ้าใครมีทุนก็ลอง ดูนะคะทุกคน อ่ะเด่น02นะคะ 27 07 59 56 96 702 507 927 659 056 296 5702 0659 6927 เด่น 02 นะคะ ฮานอย VIP ค่ะ เด่น 85 87 57 20 23 03 785 287 057 320 823 503 2785 8320 2057 เด่น 85 ครบแล้วนะคะสำหรับหุ้นพรุ่งนี้ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้า ขอให้สูตรเอสเข้า ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ลุ้นรัฐบาลไทยนะคะ อย่าลืมรัฐบาลไทย 7902 เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ